เป็นซาดมันด่าเก่ง ปากมันแตกจะมาเนาะหามีเห็ดฟางอยากกินเห็ดเผาะ กูจะเอ็ดผีเบื่อให้มันกินสักมื้อนะ นี่อย่างนี้ โอ้ยบรรยากาศดีนะมั้ย โอ้ยต้นม่วงก็ตัดถิ่มหมดล่ะ ต้องกินมาดอกปีนี้ ม่วงก็เป็นแมงหมด ไผ่นิ้งก็บ่เอาไปกิน เมียก็ใส่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอ้ยกูสิเล่นเกมนะสักหน่อยก็บ่เล่นหาทางตีนเอ้ย
ต้อมอ่ะ
ไม่หยัง
มึงเฮ็ดได้หยัง
โอ้ย
เสาสะก่อนไปหาเห็ดดูไป กูอยากกินเห็ดเผาะ
ไปกินเห็ดดิ
เออเขาไปหากันเบิดบ้านเบิดเมียงมึงไปดูมึงไปดู
กินซีนกินไหบ่ได้ติ กินเห็ด
เร็วเร็ว กูอยากกิน
เออจะไปหาให้ดอก
ไปหา
กินแมงต่อแต่เห็ดซีนก็บ่กินหามึง ให้กูไปหาเห็ด ซีนบ่กินกินเห็ดเฮ้ยหามึง
อันบักต้อมไปใส่
บักต้อมมันไปหาเห็ดข่อยไส้มันไปหาเห็ด
โอ้
มันไปทางสวนพุ่นละมั้งเห็นว่าสิไปหาเบิ้งแถวนั้นก่อน
โอเคโอเคนั้นไปหามันอยู่สวนพุ่นละสะ
เออ
โอ้ย หอดสวนเลย มีบ่เห็ด ให้หาหกหาเห็ดหยังซีนหายเต็มตลาดก็บ่ซื้อ อยากกินเห็ด หามึงเอ้ยเมียก็ได้ เป็นซาดมันด่าเก่ง ปากมันแตกจะมาเนาะหามีเห็ดฟางอยากกินเห็ดเผาะ กูจะเอ็ดผีเบื่อให้มันกินสักมื้อนะ นี่อย่างนี้ ใส่ละเห็ดเผาะมันออกตรงไหน ให้กูหาเห็ดเผาะเนาะ เอ้า เห็ดเผาะเนี่ยว่าบ่ต้องขึ้นฮอดภูฮอดผาตัวแถวสวนนี่ก็มีเห็ดเผาะนี่ พวด อืมเห็ดเพาะหลายปะนี้ สาหาเห็ดเพาะชื่อ ก็หน่วยกลมๆคือกันหั่นละ ไปสิบ่เคยกินเห็ดเพาะอ่อนบัดนี้ สำเห็ดซื้อเห็ดเพาะมันสิไปใส่ เห็ดเฟืองมันต้องกินมันดอกมันจะหักกินเห็ดเฟือง สาเห็ดเพาะหลายปานนี้ อันนี้มือล่างเอา อย่ามาเด้อขี่อยู่ ขี่อยู่ขี่อยู่ ผู้ใดสิบ่เคยกินเห็ดเพาะ เห็ดเฟืองบ่ต้องกินมันดอก แกงตายแต่เห็ดเฟืองให้คุณกิน ย่านี่ก็ได้ กินเห็ดเพาะละมึงมันนี่คือแล้ว แกงตายแต่เห็ดเฟืองกูกิน พอละ ได้หม้อนึงละ เป็นไก่มันเมื่อยหยังสาเห็ดเพาะชื่อ
ต้อม
โอ้ยตามมาอีกแล้ว
นี่ยัง
อยู่เฮือนกับว่าเฮือนว่าสวนยังตามมาอยู่นี่น่ะ เห็นหยัง
แล้วเห็นเมียมึงว่ามาหาเห็ดเพาะ
หาเห็ดนี่น่ะเต็มตะกร้าอยู่ภาษาเห็ดซื่อนี่มัน สแตกตายแต่เห็ดเฟืองไว้กินเห็ดเพาะมันว่าจีนให้เต็มตลาดเออ
จะกินเห็ดเพาะ เมียมันเห็ดเพาะวะนี่
โอ้ยผู้ใดสิบ่เคยเห็นเห็ดเพาะอ่อนปะนี่สีขาวๆองตรงปะนี่
โอ้ยมึงจะแกงให้เมียมึงกินนี่นะ
แม่มันกินนี่นะ
โอ้ยแกงให้กินโลดเด้อกูบ่สิแตกน้ำดอก
ไม่หยังว่าเอาสิเห็ดอ่อนน่ะ
เมียนี่ นี่ แกงให้เมียมึงกินโลดเด้อกูบ่สิแตกน้ำดอก
บ่เอาจิ
กูย่านแขวหัก
มันอ่อนมันจะหักจังได๋เห็ดเพาะเห็ดอ่อนปะนี่
โอ้ยหนอตามึงเนาะ
ไม่หยัง
กูนึกว่ามึงตาดีเลยนี่
ไม่หยังบ่เอาติ
ว้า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 กูกินดอกกูไปเอาเห็ดเฟืองไปแกงดีกว่าดอก โอ้ยเนาะ
บ่เอาดิ
ผีบ้าตัวนี้
เห็ดเพาะเต็มตะกร้ายิ่งจะกินเห็ดเฟืองพวกนี้มันกินขนาดปานนั้นบ่เห็ดเฟืองนี่ไหมเห็ดเพาะเด้อหน่วยกลมๆใหญ่ๆจังซี่